น้องฝ้ายเจอดี ในหมู่บ้านเล็กๆ แถบชนบทของไทย ที่เงียบสงบ และเต็มไปด้วยกลิ่นอายของทุ่งนาและป่าเขา มีสาวน้อยชื่อฝ้าย อายุ สิบเก้า ปี ฝ้ายเป็นคนเรียบง่าย ผิวพรรณดีตามแบบสาวบ้านนอกเธออาศัยอยู่กับยายในบ้านไม้หลังเล็ก ติดริมคลอง ข้างบ้านของฝ้ายมีบ้านร้างหลังหนึ่ง เป็นบ้านไม้เก่าๆ ที่ไม่มีใครอยู่นานนับสิบปี ตัวบ้านผุพัง มองจากด้านนอกก็รู้สึกวังเวง ชาวบ้านเล่ากันว่า บ้านหลังนี้เคยเป็นของตายายคู่หนึ่งที่เสียชีวิตอย่างปริศนาในคืนเดียวกัน บางคนบอกว่าได้ยินเสียงร้องไห้หรือเสียงฝีเท้าในบ้านตอนกลางคืน แต่ฝ้ายไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้ เธอคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าของคนแก่ที่อยากให้เด็กกลัว ทุกคืนฝ้ายมีนิสัยชอบอาบน้ำในลานข้างบ้าน คืนนี้ก็เหมือนคืนอื่นๆ ท้องฟ้ามืดสนิท ดวงจันทร์แหว่งเป็นเสี้ยว ขณะที่ฝ้ายกำลังตักน้ำราดตัว เสียงลมพัดผ่านใบมะม่วงดังครืดคราด เธอรู้สึกหนาววูบปันแปลกๆ ทั้งที่อากาศไม่ได้เย็นขนาดนั้น ฝ้ายหันไปมองบ้านร้างที่อยู่ห่างออกไปไม่ถึงสิบเมตร เงาของบ้านในความมืด ดูเหมือนมีอะไรขยับ แต่เธอคิดว่ามันเป็นแค่เงาของกิ่งไม้ที่ลู่ลม ฝ้าย ฝ้าย เสียงเรียกชื่อเธอดังแผ่วเบาจากทิศทางบ้านร้าง ฝ้ายชะงัก มือที่กำลังตักน้ำค้างอยู่ในอากาศ ใครน่ะ ฝ้ายตะโกนออกไป เสียงของเธอสั่นเล็กน้อย แต่ไม่มีคำตอบ เธอวางขันลง มองไปที่บ้านร้างอีกครั้ง คราวนี้เธอเห็นชัดเจน เงาคนยืนอยู่ตรงหน้าต่างที่แตกหักของบ้าน เงานั้นสูงผอมผิดมนุษย์ แขนยาวเก้งก้าง ฝ้าย ฝ้าย เสียงนั้นดังชัดขึ้นอีก คราวนี้มันเหมือนกระซิบอยู่ข้างหู ฝ้ายสะดุ้งสุดตัว รู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบเป่าที่ต้นคอ เธอกรีดร้องสุดเสียง และพุ่งวิ่งไปที่บ้านโดยไม่สนใจอะไรอีก เธอวิ่งชนประตูบ้านจนเกือบล้ม ก่อนจะตะโกนเรียก ยาย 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 มีอะไรอยู่ข้างนอก ฝ้ายร้องไห้ตัวสั่น ยายของเธอตื่นขึ้น รีบจุดเทียนแล้วจับฝ้ายมากอด ฝ้ายเล่าเรื่องทั้งหมดด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว ยายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะบอกว่า ฝ้าย อย่าไปอาบน้ำตอนกลางคืนอีก บ้านหลังนั้นมันไม่ใช่ที่ของคนเป็นมานานแล้ว คืนนั้นฝ้ายนอนตัวสั่นอยู่ในอ้อมกอดของยาย เธอไม่กล้าปิดตา เพราะทุกครั้งที่หลับตา เธอเห็นภาพเงาคนยาวเก้งก้างยืนมองเธอจากหน้าต่างบ้านร้าง มันยังรอเธออยู่ที่ไหนสักแห่งในความมืด